เอาละครับ ผมบ่าวเฒ่าขาเลาะครับมือนี่เลาะมา อ่าตอนนี้อยู่อำ บ้าน
ไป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 
หนองกุงไงตำบลสำล้าน อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วมาเห็นวิถีชีวิตของคน อ่าอีสานครับเพิ่นมีงัวมีควายหลายตัวครับ ตอนนี้กำลังปล่อยควายออกเลี้ยงครับ นอนอยู่ไห่อยู่หน้าอยู่ทง เดี๋ยวจะถามมันว่าควายนี่มี มีควายจักตัว
สิบห้าตัวครับ
มีสิบห้าตัว โอ้เลี้ยงมาแล้วจักปีครับ
ใกล้สิพ่อเศร้าล่ะ
ใกล้พอสามปีแล้ว โอ้นี่แหละครับวิถี
ไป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 
อ่าสมัยแต่ก่อนยุคนั้น หายไปแล้วครับขี่งัวขี่ควายหายบางอย่างแล้วครับพอดีมาพอคนยังอนุรักษ์ อ่าภูมิปัญญาโบราณเก่าๆเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ครับ อ่ามันอาศัยเอางัวขี่งัวขี่ควายนี่อ่าใส่ไห่ใส่หน้าครับ อ่านี่เป็นการ นอนอยู่ทงไห่ทงหน้านี่แหละครับ อ่านอนเลี้ยงควายคอกควายคนก็ คอกไงพอสมควรครับ เดี๋ยวจินำเบิ่งเบิ่งว่าบนที่ไรลงไปใส่ครับ คาดว่าจะไล่ลงไปเลี้ยง อ่าทงหน้าบ่นะครับ กำลังปล่อยควายออกเลี้ยง โอ้นี่คนวิถีของคนอีสานครับ โอ้ อันนี้ก็เจ้าหนึ่ง แต่แดงมานอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงอยู่ทาครับ
นั่นออกคอกนี่เขาคอก
อ่าอันนี้ก็คอกหนึ่ง โอ้อันนี้คอกคอกคอกนี่มียักตัวเนี่ย ฮะ
แม่ลูก ทิพตัวละ
นี่แม่มาพี่พี่พี่ถามนี่เนี่ย มาพี่พี่เร็วเร็วเร็วมาพี่ถามเจ้าของควายไหม ควายเป็นตะส้นบ่เนี่ย
ของ
ฮะ
คนเห็นของกล้วยของกล้วยสิได้อยู่
บ่โอ้เลี้ยงมาจากตัวแล้ว
เลี้ยงว่าที่ห้าปีละ
โอ้ควาย ควายแม่นี่ ประมาณเท่าประมาณเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย
ทีนี้ไป ซื้อเขามาตัวนี้ซื้อแม่นางมาผม ได้หกเดือนตัวละ
เรื่องหกเดือนซื้อมาหลายปานไหนแม่ซ้ำเนี่ย
ซื้อสามสิบห้าตอนซื้อ
โอ้นะครับ
แล้วมันผสม ได้หกเดือนแล้วล่ะ
อันนี้ อ่าควายตัวนี้ราคาสามหมื่นห้าประมาณนั้นครับสามสิบห้า อ่า
สามหาก็จะเอามาได้แรกคนละแต่ช่วงเอามาแต่
บ่
มันได้ลูก ติดท้องละ
อ๋อได้ได้ลูกยักตัวแล้วเนี่ย
ยังแม่นางแต่มันก็ได้หกเดือนกว่าสิบเจ็ดเดือนละ
หัวก็ได้หกเดือนกว่าเป็นควายแม่นางอยู่โอ้ควายนี่ก็หลายตัวอยู่ครับ
ซื้อมากกับท้องเป้าละ
อ๋อ
นี่ไล่ไปแล้วผมเลี้ยงกินว่า ยายคอก
ฮะ
ไล่ลงไปเลี้ยงกับเลาะไปเลาะมากก็ลงไปกับยามันกินอยู่
อ๋อ
ข้อคอก
เกี่ยวหญ้ามาให้กินนะครับว่าท่านได้ปล่อยออกจาก อ่าตอนนี้สิ่งของ หลายก็เลยว่าเกี่ยวหญ้ามาให้กินอยู่คอกให้ก่อนว่าซั่น
นี่มองไปลงมา
โอ้เอ้าย่านข่อยเฮ็ดหยัง
มาหน่อย
อ่าเป็นวิถี ชีวิตของคนอีสานครับตอนนี้กำลังอนุรักษ์ อ่างัวควายขึ้นมาแล้วครับ อืม ช่วงหนึ่งเนี่ยหาเบิ่งขี่งัวขี่ควายยากแล้วครับตอนนี้ก็ อ่าฟื้นฟู อ่าคนอีสานมากลับขึ้นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็เอาขี่งัวขี่ควายไปแซงไห้แซงหน้าคือเก่าแล้วครับ อ่ามีเวลาก็เกี่ยวหญ้าไม่กินครับ เดี๋ยวสินำเบิ่งฝูงนั่นอยู่ อ่านี่คาดว่านี่นอนอยู่ทงอยู่ทา งัวเลี้ยงควายเดี๋ยวสิตามไปเบิ่ง ตัวนั้นอยู่ ฝูงนั้นฝูงไงครับกำลังปล่อยลงไปกินน้ำ
กล้องมันจะกินยาซะบ่ย่านกล้องบ่กินยากินยา
อ่า อ้าวควายนางเอกตัวนี้
นะนะ
อ่าเห็นกินไหมๆนี่ ตื่นบ่เห็นหน้าไม่ๆเนี่ยกับงัวควายกับ อ่าสัมผัสเจ้าของคือกันครับก็รู้ภาษาเจ้าของคนท้องถิ่นอื่นกับคน เจ้าของมันก็รู้คือกันครับรู้ภาษาคนคือกันครับ อ่าเดี๋ยวสินำไปเบิ่ง อ่าฝูงนั้นก่อนว่าเพิ่นสิไล่ลงไปไสครับ อ๋อครับ อ่านี่ไล่เอาปล่อยลงมากินน้ำครับจะมี สระน้ำ นะครับเลี้ยงจะมีสระน้ำมาอยู่ ถึงเวลาก็ปล่อยลงมากินน้ำ อืม แต่ละเครื่องหนึ่งไปใส่บางหันก็นั่นสีหลายๆบางหันไหมไปทางใดเบื่อล่ะ
ส่วนซุมหนึ่งอยู่ในป่ามันลงมา
โอ้ซุ่มหนึ่งอยู่ในป่า
จังไงก็สอดดอก
แต่ก็เลี้ยงจะเลี้ยงมาจากปีแล้วก็
ใกล้สิพอเศร้าแล้วครับ
ก็พ่อเศร้าแล้ว โอ้ เดี๋ยวนี้มีจักตัวแล้ว
เดี๋ยวนี้มีสิบห้าตัวคือบ้านละ
มีสิบห้าตัว นี่ครับช่วงวังหนึ่งก็หายไปแล้วครับหาเบิ้งขี่งัวขี่ควายใส่ ให้ใส่หน้าก็บ่มีครับตอนนี้ก็ฟื้นฟูภูมิปัญญาเก่าๆ อ่ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอา ขี่งัวขี่ควายใส่ ให้ใส่หน้าครับคือเก่าครับ อ๋อ โอ้ควาย โอ้ปงลงปงลงนั่นตัวหนึ่ง เจ้าเจ้าซื้อว่าจังไดก็โอ้ลืมลืมลืมถามซื้อ
ชื่อว่าอัศรินครับ
คือว่าอัชริน โอ
แม่น้
ครับคนยังอนุรักษ์ อ่าภูมิปัญญาเก่าๆไว้อยู่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ้ตัวนั้นแขนบักกะลง พา พาไปเบิ่งใกล้ๆได้บ่
จ่าฝูง จ่าฝูงตัวนั้น
ฮะตัวนั้นจ้าฝูงบ่
จ่าฝูงแม่น่ะ
ไปไปไปพาไปเบิ่งใกล้ๆนะไปเข้าไปใกล้ได้บ่ เพราะว่าคันเห็นหน้าใหม่ๆนี่มันย่านอยู่มันตื่นกินตัว
อยากตื่น
เพราะฉะนั้นต้องอาศัยเจ้าของพาไปเบิ่ง นี่ครับอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเบิ่งครับ อ่าวางหันหายไปแล้วหาเบิ่งยาก เดี๋ยวสินำไปเบิ่งน้ำแป๊บหนึ่งครับ นี่เป็นชีวิตของคนอีสาน โบราณเก่าๆฟื้นฟูขึ้นไว้ครับ นี่ครับเป็นชีวิตของคนอีสานครับ โอ้ตัวนี้จักปีแล้วเนี่ย
ตัวนี้บ่ แปดเก้าปีแล้วบ่
แปดเก้าปีแล้ว ตัวนี้เป็นตัวจ้าฝูงบ่
จ่าฝูงรองจาก แม่แรก
อ๋อล่องจากแม่แรกก็สั่น นะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งไกลๆกันว่าโอ้เป็นตาย่านเขามันอยู่ดีเนาะ
ซองทั้งหลัง
โอ้ลูกมันน่ะ อ่าขอดูหน่อย ขอดูหน่อยโอ้ตัวนี้ครับเป็นควาย อ่าควายไทยโบราณครับบ่ได้มีผสมครับเป็นไทยแท้ไทยโบราณครับ บ่มีส่วนผสมแม่นบ่
แม่น
อ๋อเป็นว่า
เซิงกับเซิงธรรมชาติเลย
อ่าเทิงธรรมชาติบ่มีสายพันธุ์ใดมาปนครับเป็น อ่าควาย อ่าสายพันธุ์ไทยโบราณครับ นี่เลี้ยงอนุรักษ์แบบธรรมชาติครับ โอ้ตัวควายหน่อยสองตัวไหม โอ้นี่ลูกมันนี่ลูกน้อยๆนี่จักเดือนแล้วเนี่ย
บ่สี่ห้าเดือนแล้วบ่
อ๋อตอนนี้ประมาณห้าเดือน
บ่สมบูรณ์เพื่อนนี่ล่ะ
ไม่กูว่ามันใจได้เนี่ยมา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 
มันแก่เหลียวเบิ่งซื่อๆนี่
คันแปลกหนามันจะ เอาอยู่ได้โอ้แสดงว่างัวควายเนี่ยมันก็หูจักเจ้าของหูจัก อ่ากินไผกินมันอยู่เนาะ เฮ้ยขอมาเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนิดหน่อยแม่นี่
เอ่อความงามหมู่เจ้าซื้อดอกธรรมชาติ บ่ได้มาทำลายหมู่เจ้าดอก ให้เบิ่งซื้อดอก นี่ครับเบิ่งทำเลธรรมชาติครับนอนอยู่ไร่อยู่นาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ โอ้บรรยากาศก็ดีครับอากาศบริสุทธิ์ ครับจะเป็นอากาศบริสุทธิ์อากาศถ่ายเท อันนี้ครับหายากครับวันนี้คน อ่าสืบเนื่องมาจาก อ่าพ่อแม่เพื่อนเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นอนอยู่นา ทำไร่ทำนานะครับ อันนี้เป็นภาษาอีสานครับ มันอยู่กินกันที่ละครับ มีฝายเลี้ยงขุดฝายไว้ก็ไว้ทาขุดไว้งัวให้ควาย เอาควายลงกินครับตาม ภาษาโบราณเพิ่นพาอยู่กินกัน
ยึดหลายแท้
โอ้ผู้บ่าวหล่อๆนี่มาแต่ไสเนาะลูกชายบ่ครับเนี่ย
แม่นครับแม่น
โอ้ลูกลูกชายบ่ครับ
ลูกไส้
ลูกชายเดียวบ่
ลูกไส้เดียวเที่ยวเติบเหรอครับ
บ่ โอ้รูปหล่อคือพ่ออยู่นี่ เรียนอยู่ไสล่ะครับ
อยู่อุดรครับ
โอ้เรียนอยู่อุดรเรียนอยู่อันไหนแล้ว
ไอ้ราชภัฏปีสี่ครับผม
ราชภัฏปีสี่
ครับ
ซื้อไว้ยังไงตั้งแต่ผู้สาว ถามหา
ชื่อแม็กครับ
ซื้อแม็กโอ้นะครับซื้อเรียนซื้อแม็กครับไอ้แม็ก โอ้เป็นบ่าวเรียนอยู่ โอ้ผู้สาวคือหลายเนาะเจ้าเนาะ
<laughs>
โอ้คนหลบรอเนี่ยเว้ย พอดีเป็นยังไงค่อยได้มายามพอวันหยุดบ่
วันหยุดครับ สอบแล้ว
อ๋อวันหยุดสอบแล้วก็เลยมา อ่า หาพอเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงไปละ ป้าปั๊บ พาไปเบิ่งควายหน่อยนะ รู้จักผู้บ่าวบ่เนาะควายหน่อยบ่ได้เนาะ บ่เคยมาดูหลาย
ย่างมันก็น่ามันสิใกล้อยู่มันบ่ตื่นเขาก็หนี
นี่นะครับ อ่าเพิ่น เราก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนอนอยู่ทงอยู่ทา ก็ อาศัยว่า อ่าขายงัวขายควายนี่แหละครับส่งลูกเรียน บางคนก็จบปริญญาจอกปริญญาแต่ย้อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ครับ
ฮอดแต่บ่ใกล้
อ่าเวลา เลิกเรียนพักเรียนเพิ่นก็ออกมาหา อ่าซอยพ่อซอยแม่อยู่ทงอยู่ทาเป็นครับตามวิถีของคนอีสานครับ อ่านี่เพิ่นยังรักษาอนุรักษ์ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้ อ่าถ้ายามเจ็บเป็นก็ขายได้ส่งลูกเรียนก็ได้ครับ โอ้นี่นะครับนี่เป็นทรัพย์สินที่ย่างได้ตัวนี้
<laughs> มันแคะ
เอ้ยควาย ควายน้อยเห็นผู้เบา บ่ให้เข้าใกล้เลยแม่นแล้วพอเจ้าเราลึงแล้วมันเข้าใกล้ได้เนาะ มันลึงกันแล้วเออ
อยู่มาเข้าใกล้แม่นี่
ปีใหม่น่ะบ่
เนี่ย
ฮะ
เข้าใกล้แม่ถึงจังเข้าใกล้
แม่นบ่
อนุรักษ์ไว้ลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่น ก็สิบ่เคยเห็นครับถ้าบ่เลี้ยง อนุรักษ์ไว้ครับ
มีมาเบิ่ง
เด้แม่นี่มันจังบ่ได้แคะ
ไอแม็ก ไอแม็ก กล้วยตัวนี้มันคือเป็นที่ไอแม็ก
เบิ่งซื่อ
บ่โอ้ยมันเห็นคนหลุบรอมาบ่นี่ นี่ไอแม็ก
จำบ่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้
แม็ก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 มันวางได้แม็กนี่
ย้านผีเสื้อ
โอ้ยเห็นคนแปลกหน้า
หัวโตเด้อนั่นคือว่าหัวโต
นี่ครับเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานครับ โบราณเก่าๆพ่อแม่เกิดมาบ่าวอาจารย์ ก็บ่เคยเห็นหรอกครับ เกิดมาก็เห็นเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลยครับ อ่าครูบาอาจารย์ว่าโอ้อย่าถิ่มของเก่าเด้อว่าซั่น อ่าของเก่าโบราณเป็นหยังเนาะก็เลี้ยงละ อ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย วิถีชีวิตของ อ่าชาวบ้านคนอีสาน อันนี้แปลง อ่าเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ได้ครับ นี่เป็น ภูมิปัญญาเก่าๆผู้เฒ่าโบราณมันที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้ครับ นอนไห้นอนหน้าดังไฟควนคุบนะครับ อ่าบ่าวเฒ่าเกิดมากก็ได้ เห็นรถครับ อ่ามื้อนี้ก็ได้มาเลาะเห็นก็ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้เราสิมีลูก มีลูกชายผู้เดียวลูกรอพร้อมโอ้ผู้สาวผู้หลายเนาะซื้อแม็กไว้ติ <laughs> เออนี่แหละคนยุคใหม่ ดีครับ อ่าวัยรุ่นสมัยกูเมื่อนี่หูจักว่า โรงเรียนปิดแล้วก็มาหาพ่อหาแม่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับ นี่แหละคน อ่าลูกหลานที่บ่ลืมบุญคุณพ่อแม่เป็นสิละครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะขอไปเบิ้ง เครื่องเพิ่นจะเข้ากันนะครับเด้อ อ่าเนี่ยจับกล้วยบ่เคยไปกล้วยแขกสิไปจับกล้วยใบ ใบได้บ่ล่ะ
ได้ได้ได้ทั้ง
บ่ โอ้ไปข้างหลังเนาะ
ทั้งหลัง
ใบเบิ่งนี้โอ้ได้ใบแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะ เลาะไม่เห็น คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกะสิไทยให้พี่น้องเบิ่งครับเอาสำหรับคลิปนี้เบิ่งไปฟังไปก็นี้ครับ สวัสดีครับ